เรียนท่านอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพครับกับผมนาย pipatpong suwannasopa นักศึกษาสาขาการบริหารการศึกษา รหัส สองสามหนึ่ง นะครับ วันนี้ขออนุญาต นำเสนอแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อการตามหาภาวะผู้นำในมาตรฐานวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้ กับผมไปศึกษาข้อบังคับของครุสภานะครับ แล้วก็ค้นหาภาวะผู้นำที่เจอในในนั้นนะครับ ซึ่งมีประเด็นที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกในชั้นเรียนอยู่ทั้งหมด ห้า ประเด็นตามที่อาจารย์ได้กำหนดมาให้นะครับ โดยประเด็นแรกนะครับ เป็นประเด็นคำถามที่ว่า ภาวะผู้นำที่เจอคือภาวะผู้นำอะไรและเจอที่ไหน ภาวะที่ผู้นำที่ผมเจอนะครับ คือภาวะผู้นำที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้ร่วมงานให้สามารถปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพนะครับ ซึ่งกับผมไปเจอใน ข้อบังคับของครุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมวด สอง ข้อที่ สิบสอง วรรค สาม ว่าผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษา ต้องมุ่งมั่นพัฒนาผู้ร่วมงานให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มศักยภาพ นะครับ ซึ่ง ตรงกับภาวะผู้นำ ของ เฮาและมิเชลนะครับ ตามทฤษฎีวิถีทางแล้วก็เป้าหมายนะครับ ซึ่งอยู่ใน ลักษณะภาวะผู้นำแบบมุ่งความสำเร็จของงานนะครับ ซึ่งในประเด็นที่สอง ท่านอาจารย์ได้มอบคำถามไว้ว่า ภาวะผู้นำแบบนี้มีลักษณะและความสำคัญอย่างไรนะครับ ภาวะผู้นำจาก ข้อบังคับครุสภาดังกล่าวเมื่อกี้นะครับ ซึ่งตรงกับภาวะผู้นำของตามทฤษฎีของเฮาและมิเชลที่ว่าเป็นภาวะผู้นำที่มุ่งความสำเร็จของงานนะครับ เป็นภาวะผู้นำที่มีลักษณะ กำหนดผู้นำนี่กำหนดเป้าหมายที่ท้าทาย สร้างความมีมาตรฐานด้านความเป็นเลิศสูงนะครับ แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และแสวงหาวิธีการปรับปรุงการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการคาดหวังต่อผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความมั่นใจว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจะสามารถปฏิบัติงานที่มีมาตรฐานสูงนั้นได้สำเร็จนะครับ ซึ่งภาวะผู้นำแบบนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาองค์กรทางการศึกษานะครับ โดยเฉพาะองค์กรที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งต้องอาศัยผู้นำที่มีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความแอคทีฟนะครับ โดยเฉพาะใน โรงเรียนของผมเองในองค์กรสถานศึกษาของผมเองเนี่ยก็ปรากฏว่ายังมีผู้นำที่มีภาวะผู้นำแบบมุ่งความสำเร็จของงานอยู่นะครับซึ่งมันมีความสำคัญมากเลยทำให้คุณครูในสถานศึกษาในโรงเรียนของผมเองเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการทำงานนะครับรวมทั้งเมื่อมีขวัญกำลังใจแล้วก็ยังทำให้คุณครูในสถานศึกษาในโรงเรียนของผมเนี่ยมีความแอคทีฟที่จะทำงานให้สำเร็จ ให้ประสบผลสำเร็จสูงสุดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับซึ่ง ทำให้ งาน ออกมา สวยงามนะครับแล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้อย่างถูกต้องทุกประการนะครับในประเด็นที่สามครับ ท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้ยกตัวอย่างบุคคลที่มีภาวะผู้นำ ตามที่กระผมกล่าวนะครับโดยเล่าเรื่องของ บุคคลนั้นและบอกลักษณะสำคัญตามภาวะผู้นำ ดังกล่าวของบุคคลบุคคลนั้นนะครับว่าเป็นอย่างไร กระผมขออนุญาตยกบุคคลตัวอย่างบุคคล นี้ครับนั่นก็คือท่านผู้อำนวยการท่านผอ.ประจักษ์ประจิมทิศนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบางกะปิ นะครับซึ่ง ท่านเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวังหลวงพิยาสัน อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมสังกัดอยู่นะครับนะสาเหตุที่ผมยกท่านมาเป็นบุคคลตัวอย่างนะครับ ท่านผอ.ประจักษ์ประจิมทิศนะครับแต่เดิมรับท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวังหลวงพิยาสันนะครับก่อนที่จะย้ายไปดำรงตำแหน่ง ที่เป็นผู้อำนวยการนะครับที่โรงเรียน สตรีวัดระฆังนะครับหลังจากนั้นก็ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียน บางกะปิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครนะครับในคราวที่ผมได้ ดำรงตำแหน่งเป็นครูผู้ช่วยนะครับที่โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรแห่งนี้นะครับ ผมได้ ทำงานในสายบังคับบัญชาของท่านผอ.ประจักษ์ในครั้งที่ท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรร สพม.หนองคายนะครับ ท่านเป็นผู้ที่มี ภาวะผู้นำแบบมุ่งความสำเร็จของงานสูงมากครับ นะครับท่านมีความเป็น ท่านมีศิลปะ นะครับมีศิลปะในการ พูด จูงใจ โน้มน้าวผู้ใต้บังคับบัญชา ให้ปฏิบัติงาน ตามคำบอกคำสั่งของท่านนะครับ แล้วนอกจากนั้นท่านก็ยังมีศิลปะในการกล่าวตำหนิติเตือนครูผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำไม่ถูกต้อง นะครับซึ่งทั้งสองพฤติกรรมของท่านนี้ต่างเป็นพฤติกรรมที่กระตุ้นให้ครูและบุคลากรและผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ย ทำงานเค้นกำลังในการทำงานอย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งถือเป็นศิลปะการ ใช้วาจาศิลปะการพูด เจรจาอย่าง อย่าง พิสดารมากนะครับซึ่งผมอาจจะใช้คำที่ดูอาจจะเกินจริงไปหน่อยแต่สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ น้อยรับราชการมาเพียงห้าปีอย่างกับผมเนี่ยก็ถือว่าการที่เจอผู้ที่มีศิลปะในการพูดโน้มน้าวนะครับชักจูงชักชวนจูงใจให้ทำงาน แล้วเล็งเห็นความสำเร็จของงานเป็นที่ตั้งเนี่ย ถือว่า มีความพิสดารมากนะครับท่านเคย ใช้คำบอกคำสั่งกับผมอยู่ครั้งหนึ่ง คราวที่จะต้องนำนักเรียนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมวิชาการศิลปหัตถกรรมที่ จังหวัด ขอนแก่น นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเป็นจังหวัดขอนแก่น นะครับท่านเคยปรารภกับผมไว้ครั้งหนึ่งว่าในการแข่งขัน ในการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ถ้าจะทำ นะครับต้องทำให้ดี ถ้าจะทำต้องทำให้ได้ ถ้าจะทำต้องทำให้ได้ที่หนึ่ง ถ้าหาก คิดจะทำแล้วแล้วคิดว่าทำไม่ได้ คิดจะทำแล้วคิดว่าทำแล้วคงไม่ได้ที่หนึ่ง ทำไม่สำเร็จอย่าทำ นะครับซึ่งนั่นเป็นคำพูดที่กระตุ้นให้ผม แอคทีฟตัวเองในการทำงาน โดยถือว่าถ้าหากเราจะทำเนี่ยเราจะต้องทำให้มันสำเร็จ ทำให้มันได้ ให้มัน ได้สูงสุดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับซึ่งจะสำเร็จหรือสูงสุดใน ลำดับลำดาใดในมุมมองไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องทำให้มันสำเร็จ ให้มันประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องพิสดารอีกเช่นกันนะครับเพียงแต่ท่านบอกคำบอกคำสั่งมาปรารภออกมาอย่างนี้ก็ทำให้ผมมีแรงจูงใจที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งปัจจุบันท่านก็ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่สพม.กรุงเทพมหานครแล้วนะครับนี่ก็คือบุคคลตัวอย่างที่กับผมได้ขออนุญาตยกขึ้นมานะครับประเด็นต่อไปครับประเด็นที่สี่ ท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้วิเคราะห์ตนเองว่ามีภาวะผู้นำแบบนี้หรือไม่อย่างไร นะครับจากการวิเคราะห์ตัวเองตนเองของกับผมนั้น ผมพอที่จะ คลับคล้ายคลับคลานะครับใน พฤติกรรม ในภาวะผู้นำของตนเองว่าตนเองนั้นก็มีภาวะผู้นำในลักษณะของมุ่งความสำเร็จของงานอยู่บ้าง นะครับอาจจะเพราะซึมซาบซึมซับ เรียนรู้จากท่านผู้อำนวยการประจักษ์ประจิมทิศ นะครับแต่ด้วยว่าได้อยู่กับท่านน้อยนะครับเพียงไม่กี่ปีเพียงแค่สักสองปีเศษๆท่านก็ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่ง นะครับที่กรุงเทพทำให้อาจจะขาดประสบการณ์ในการ มีภาวะผู้นำในด้านนี้แต่ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยคือท่าน เห็นว่าผมเป็นผู้ที่ใช้ คำพูดใช้วาจา มีศิลปะ อยู่บ้างนะครับท่านก็ให้ทริคเล็กๆน้อยๆให้เทคนิคในการโน้มน้าวจูงใจเพื่อนร่วมงานถ้าหากกระผมเองได้รับมอบหมายงานที่ มีความสำคัญแล้วต้องอาศัย คณะทีมงานจำนวนมากเนี่ยท่านก็ได้ฝากทริคสอนทริคเล็กๆน้อยๆให้กับผมว่าในการพูดจูงใจทีมงานในการพูดโน้มน้าว เพื่อนร่วมงานเนี่ยจะต้องพูดลักษณะอย่างไหนพูดลักษณะแบบใด นะครับให้เพื่อนร่วมงานหรือให้ทีมงานเราเนี่ยมีแรงกระตุ้น มีความ แอคทีฟตัวเองที่จะทำงานให้สำเร็จ นะครับโดยที่เรา ก็เป็นผู้ร่วมงานกับเขาด้วย นะครับท่านก็ได้ ฝากทริคเอาไว้ให้ผมอยู่บ้างซึ่งผมจากจากที่ผมได้กล่าวมานี้ก็เลยพอจะสรุปได้ว่าตัวกับผมเองก็เป็นผู้ที่มี ภาวะผู้นำในในในแบบมุ่งความสำเร็จของงานอยู่บ้างแต่อาจจะขาด ในหลายๆส่วนนะครับอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์การดำรงตำแหน่งข้าราชการของผมมาเพียงแค่ห้าปี ทั้งความน้อยของคุณวุฒิของวัยวุฒินะครับก็อาจจะต้องอาศัยการเรียนรู้จาก ที่ทำงานเพื่อนร่วมงานแล้วก็การศึกษา มีที่มาเข้ามาช่วยอีกนะครับอันนี้คือประเด็นที่สี่นะครับต่อไปประเด็นที่ห้าครับประเด็นสุดท้ายที่อาจารย์ได้มอบหมายคือให้ยกตัวอย่าง นะครับยกตัวอย่างงานวิจัยเกี่ยวกับภาวะผู้นำ ในแบบที่กระผมได้นำเสนอไปนะครับโดยไม่ให้ซ้ำกับผู้อื่นแล้วนำมาเสนอในประเด็นที่กำหนดให้นั่นก็คือ วิจัย นั้นคือวิจัยเรื่องอะไรนะครับ วิจัยที่กับผมได้ยกมานั้นนะครับมีชื่อว่าการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง แบบภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษากับแรงจูงใจในการทำงานของครู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งนะครับโดยที่ผู้ที่ทำการ วิจัยเอาไว้ผู้ที่ทำเรื่องนี้เอาไว้นั่นก็คือณปภัส อัมพวลิน นะครับ อ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ทำไว้เมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ของงานวิจัยก็คือเพื่อศึกษาแบบภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษา แรงจูงใจในการทำงานของครูและก็ความสัมพันธ์ระหว่างแบบภาวะผู้นำกับแรงจูงใจในการทำงานของครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง นะครับ โดยวิจัยเล่มนี้นะฮะวิจัยเรื่องนี้นะครับมี ขั้นตอนวิธีการดำเนินงานวิจัยนั่นก็คือ นะ ได้ผู้วิจัยนี้นะครับได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษากับแรงจูงใจในการทำงานของครูนะครับโดยมีขั้นตอนก็คือ หนึ่ง ประชากรนะครับได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน แล้วก็ครูผู้สอน จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก คนนะครับกลุ่มตัวอย่างก็ได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอน นะครับในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งจำนวน สี่ร้อยสิบเก้า คน ประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน แล้วก็ครูผู้สอนอีกจำนวน สามร้อยยี่สิบสอง คน โดยใช้ตารางของเคซี่แล้วก็มอร์แกนในการกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะครับ ซึ่ง ผู้วิจัยนะครับได้ใช้แบบทดสอบอยู่เออได้ใช้ขอขออภัยครับได้ใช้แบบสอบถาม สอง ฉบับ นะครับในการ ดำเนินการวิจัยในครั้งนี้นะครับ โดยแบบสอบถามฉบับที่หนึ่งนั้นเป็นแบบสอบถามภาวะผู้นำของผู้นำภาวะผู้นำของผู้นำของภาวะผู้นำภาวะ ผู้นำของผู้บริหารสี่แบบได้แก่ภาวะผู้นำแบบสั่งการภาวะผู้นำแบบสนับสนุนภาวะผู้นำแบบให้มีส่วนร่วมแล้วก็ภาวะผู้นำแบบมุ่งความสำเร็จของงานซึ่งในแต่ละแบบภาวะผู้นำเนี่ยจะมีคำถาม สิบข้อนะครับ แบบสอบถามฉบับที่สองครับเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับแรงจูงใจในการทำงานของครูนะครับใน สังกัดในสถานศึกษาสังกัดสพปพิษณุโลกเขตหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ปัจจัยค้ำจุน สอง ปัจจัยจูงใจซึ่งในแต่ละปัจจัยเนี่ยก็จะมีจำนวนคำถามอยู่ ยี่สิบ ข้อนะครับแล้วผู้วิจัยก็ใช้แบบสอบถามนี้ในการสอบถาม ครู และก็ผู้ผู้บริหารสถานศึกษานะครับตามกลุ่มตัวอย่างที่ผมได้แจ้งไปดังกล่าวนะครับ ต่อมาครับผลของงานวิจัยครั้งนี้ เป็นอย่างไรนะครับ อยู่หน้าที่สี่โอเคครับ ผลของการวิจัยครั้งนี้นะครับพบว่า แบบหนึ่งนะฮะแบบภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษาสพปพิษณุโลกเขตหนึ่งเนี่ยโดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก เมื่อพิจารณาตามรูปแบบภาวะผู้นำแต่ละแบบซึ่งพบว่า ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำมาก ทั้งสี่แบบเรียงลำดับค่าเฉลี่ยจากมากไปหาน้อยดังนี้ ภาวะผู้นำแบบมีส่วนร่วม มากที่สุดนะครับ ภาวะผู้นำแบบสนับสนุน รองลงมา ภาวะผู้นำแบบมุ่งผลสำเร็จรองลงมาอีก แล้วก็ภาวะผู้นำแบบสั่งการน้อยที่สุดนะครับ สอง แรงจูงใจในการทำงานของครูนะครับ โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากเมื่อพิจารณาเป็นรายด้าน ครูมีแรงจูงใจในการทำงานอยู่ระดับมากทั้งสองด้านนะครับ เรียงลำดับจากค่าเฉลี่ยจากน้อยไปหามากดังนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยมากสุดคือแรงจูงใจปัจจัยจูงใจ น้อยที่สุดก็คือปัจจัยค้ำจุน นะครับ สามครับ ความสัมพันธ์ระหว่างภาวะผู้นำของผู้บริหารผู้บริหารสถานศึกษา กับแรงจูงใจในการทำงานของครูเนี่ยมีความสัมพันธ์ ทางบวก ในระดับต่ำที่ระดับจุดศูนย์ห้าโดยที่ R เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่นะครับอยู่ในระดับต่ำและมีความสัมพันธ์ทางบวก เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ตามรูปแบบภาวะผู้นำทั้งสี่แบบ พบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำที่มีความสัมพันธ์สูงสุด นะครับคือภาวะผู้นำแบบสนับสนุน มีความสัมพันธ์ทางบวกคือ R เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กับแรงจูงใจในการทำงานของครู ความสัมพันธ์ภาวะผู้นำความสัมพันธ์ภาวะผู้นำในระดับรองลงมาก็คือภาวะผู้นำแบบมีส่วนร่วม นะครับมีความสัมพันธ์ทางบวก R เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า กับความพึงพอใจในการทำงานของครู ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างภาวะผู้นำลำดับสุดท้ายนั่นก็คือภาวะผู้นำแบบมุ่งความสำเร็จของงานนะครับมีความสัมพันธ์ทางบวกคือ R เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กับความพึงพอใจในการทำงานของครูนะครับ ในหัวข้อสุดท้ายนะครับ ข้อเสนอแนะ ในการ วิจัยครั้งนี้นะครับข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งนี้หน้าแปด นะครับ จากการวิจัยครั้งนี้นะครับผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะนั่นก็คือ หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูลภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษาสังกัดสปป.พิษณุโลกเขตหนึ่ง นะครับครูเขาเห็นว่าผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ย มีภาวะผู้นำแบบสั่งการน้อยที่สุด ดังนั้น จึงควรพัฒนาภาวะผู้นำแบบสั่งการให้ผู้บริหารเป็นผู้ที่เก่งคิดเก่งทำแล้วก็สามารถดึงคนให้มาร่วมมือปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายได้ด้วยความพึงพอใจด้วยความเต็มใจ สอง จากการวิเคราะห์ข้อมูลแรงจูงใจในการทำงานของครูในสถานศึกษาสปป.พิษณุโลกเขตหนึ่งพบว่า ครูมีความพึงพอใจในการทำงานรายปัจจัยค้ำจุนน้อยที่สุดดังนั้นผู้บริหารสถานศึกษาควรศึกษาทฤษฎีการสร้างแรงจูงใจ และนำมาใช้จัดกิจกรรมโครงการในการสร้างแรงจูงใจเพื่อให้ครูเกิดแรงจูงใจในการทำงานนะครับ สาม จากการหาค่าความสัมพันธ์ระหว่างภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษากับแรงจูงใจในการทำงานของครู สังกัดสำนักงานสพปพิษณุโลกเขตหนึ่งนะครับ พบว่าภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยกับแรงจูงใจในการทำงานของครู มีความสัมพันธ์ทางบวกอยู่ในระดับต่ำ ถ้าผู้บริหารสถานศึกษาต้องการที่จะเพิ่มแรงจูงใจให้ครูนะครับ ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องเพิ่มภาวะผู้นำให้อยู่ในระดับมาก โดยการดลใจให้ครูมีส่วนร่วม เป็นรายบุคคล ให้มีความสนใจครูอย่างใกล้ชิด รู้จักกระตุ้นการใช้ปัญญาให้ครูรู้จักวิเคราะห์ แล้วก็แก้ปัญหาด้วยวิธีใหม่ และสร้างแรงศรัทธาความเชื่อมั่นให้แก่ครูนะครับทำให้ครูรู้สึกมั่นใจและอบอุ่น จนทำให้การปฏิบัติภารกิจในโรงเรียนหรือของโรงเรียนเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์และเรียบร้อย <coughs> นะครับ และนี่ก็คือ ประเด็นทั้ง ห้า ประเด็นนะครับ ที่ท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้กับผม ศึกษาและนำมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ในชั้นเรียนนะครับ ก็หวังว่าจะ มี ผลในการนำไปพัฒนาตนเอง แล้วก็ให้ความรู้แก่พี่ๆเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ กับผมจึงขออนุญาต จบการนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณครับ